สวัสดีครับ พบกับช่างแหวงอีกแล้วครับ วันนี้จะพามาซ่อมตู้เย็นโตชิบ้าด้วยกันเพื่อนๆ อาการที่เสียก็คือช่องฟิตรั่วครับ ผมได้ปะช่องฟิตเสร็จแล้ว เหลือแต่ขัด ทาขัดแล้วก็ขัดกระดาษทรายแต่งแล้วก็พ่นสีใหม่ครับ เดี๋ยวเรามาลองเติมน้ำยากันเลยครับ เติมน้ำยา ส่วนรุ่นตู้เย็นก็โมเดล GT GR 8145 ZPS ครับผม มาดูกันครับ เพื่อนๆก็ส่วนท่อนี้ก็ผมก็ได้ปล่อยสอนออกไปดูแล้ว เชื่อมสอนใส่ใหม่แล้ว เติมท่อที่เราจะเติมน้ำยานะครับ มาตามเส้นนี้ครับ เส้นท่อน้ำยา น้ำยาเบอร์ 134 ครับ 134A เติมน้ำยาด้วยกันครับ เสียบปั๊บปล่อยน้ำยาครับ เรามาจับกระแสแอมกันเลยครับ ได้กี่แอม ส่วนตู้รุ่นนี้ก็6134A ครับ 95 กรัม น้ำยา 0.5/67 ส่วนน้ำยา 0.5 0.4 อยู่เลยนะครับ 0.4 อยู่ 0.4 41 0.62 0.59 54เดี๋ยวนี้น้ำยากำลังเข้าครับ เช็คความเย็นดูครับผม เพื่อน ความเย็นเริ่มมาแล้วครับผม คลิปความเย็นเริ่มมาแล้วครับ เพื่อนๆก็ถ้าปฏิบัติหรือทำตามแบบผมทำก็จะได้ผลดี ได้ผล ซ่อมง่ายเสร็จง่าย คลิปวิดีโอนี้ก็ มีแต่เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ